อยากสอบผ่านกพ.ต้องรู้ 4 ข้อนี้ค่ะ ใกล้สอบแล้วนะคะทุกคนคำแนะนำของตาลถ้าอยากสอบผ่านข้อที่ 1 เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยยังไม่แม่นเรื่องอะไร เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ เราก็จะรู้จากการทำข้อสอบ เราต้องลองทำข้อสอบเองดูสัก 1-2 รอบ เราจะรู้แล้วว่าข้อไหนที่เรามักจะตอบผิด ข้อที่เรามักจะตอบผิดเนี่ยเราต้องดูว่าเราตอบผิดเพราะอะไรแปลว่าเรายังไม่แม่นเรื่องนั้นใช่ไหมคะ เราจะได้ไปอ่านเฉพาะเรื่องนะคะ ไม่ต้องอ่านใหม่ทั้งหมด ไม่ต้องทบทวนทั้งหมดนะคะ ทบทวนเฉพาะเรื่องที่เราไม่แม่น จะได้ประหยัดเวลาในการเตรียมตัวสอบนั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะใกล้สอบแล้วตาลอยากให้ทุกคนเนี่ยเวลาฝึกทำข้อสอบนะคะ ต้องจับเวลาค่ะ ฝึกให้สมองเราเนี่ยชินกับการทำเร็วคิดเร็วตอบเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกจับเวลาเนี่ยเวลาไปทำข้อสอบจริงสมองเราอาจจะปรับตัวไม่ทันนะคะ เวลาข้อสอบจริงนะคะ100 ข้อมีเวลาทำแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าหารเฉลี่ยทุกข้อเนี่ยจะตกประมาณข้อละ 30 วินาทีถึง 40 วินาทีนะคะตาลอยากให้ทุกคนฝึกทำข้อสอบ 1 ข้อให้ไม่เกิน 30 วินาทีก่อนเราจะได้รู้ว่าเวลาทำข้อสอบจริงเนี่ยเราทำช้าทำเร็วแค่ไหนแล้วก็ปรับกันนะคะ ก่อนที่จะถึงวันสอบ เพราะว่าถ้าทำข้อสอบไม่ทันเนี่ยเสียดายคะแนนนะคะ ข้อ 3 นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการทำข้อสอบค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่า 100 ข้อเนี่ยเรามีเวลาแค่ 3 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราต้องทำให้ทัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอ่านโจทย์ปุ๊บ คิดว่า choice ข้อไหนใช่ สัญชาตญาณเรามันบอกว่า เฮ้ย ข้อนี้แหละถูก ฝนไปเลยนะคะ ฝนทึบไปเลย ทึบดำทั้งวงเลยนะคะทุกคน บางคนเนี่ยแค่ติ๊ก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 ไว้ แล้วค่อยมาฝนทีหลังเนี่ยมันจะไม่ทันนะ มันไม่ทันมาหลายคนแล้วค่ะทุกคน มันเสียดายคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นฝนไปเลยนะคะ ถ้ามั่นใจข้อไหน แต่ถ้าเกิดว่าข้อไหนที่เราอ่านปุ๊บแบบ เอ๊ะ แบบใช้เวลาคิดนานไม่มั่นใจเลย อยากแนะนำว่าให้เดาไปก่อนนะคะ ลองฝนไปก่อน แล้วเราก็ทำเครื่องหมายหน้าข้อไว้ว่า เอ้ย ข้อนี้เรามั่วไว้ เดี๋ยวถ้าเหลือเวลาตอนท้ายนะคะ เราจะกลับมาทำเราจะกลับมาลบแล้วก็ทำข้อนี้ใหม่นะคะ แต่ว่าตอนอยากให้ทุกคนฝนทึบไปก่อนทั้งหมดนะคะ เผื่อว่าเราทำไม่ทันค่ะทุกคน ข้อที่ 4 นะคะ ข้อนี้ไฮไลท์เลยค่ะจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราตอบไม่ได้แล้วเราเดาไว้ก่อน เราทำเครื่องหมายหน้าข้อไว้เนี่ย อันนี้เราเหลือเวลาปุ๊บ เรากลับมาทำข้อนั้นนะคะ แต่ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมั่วเลย 4 ข้ออยู่ดีๆสุ่มมาเลย 1 ข้ออันเนี้ยเราอาจจะมีโอกาสตอบถูกแค่1ใน4อ่ะ 25% นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถตัด choice ได้ ตัด choice ที่แบบ เอ้ย จากความรู้ของเรามันไม่น่าใช่ ออกไปได้ 1 ข้อ เราจะเหลือ 1 ใน 3 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราตัดได้อีกเหลือ 2 ข้อ โอกาสตอบถูกของเราเนี่ย มันจะมี 50% แล้วนะคะ 1 ใน 2 ข้อนะทุกคนมันเยอะนะแต่อยากให้ทุกคนลองตัด choice ดูก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมั่วเลย ถ้าตัด choice ได้เนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสตอบถูกให้เราได้อีกนะคะ อยากให้เก็บคะแนนให้ได้ทุกคะแนนมีความหมายนะคะ สู้ๆเทคนิคทั้ง 4 ข้อที่ตาลแชร์วันนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกวิชาเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคพิเศษนอกเหนือจากนี้ คอมเมนต์มาแบ่งปันกันหน่อยนะคะ และถ้าใครมีคำถามอยากให้ตาลแชร์เทคนิคอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตาลมาตอบให้ค่ะ ขอให้ทุกคนสอบผ่านไปด้วยกันนะคะ เย้ลุย